อะไร น่าไหน มางี้มา มางี้เลยมาหาแม่ตอนนี้นี่มาเร็ว ขึ้นดิ ขึ้นดิลูกมา ไอ้เพื่อนลูกชายใคร จะกินอีกแล้วจะกินอีกแล้ว กินไม่ได้ กินไม่ได้ลูก เปิดร้านกาแฟเมื่อไหร่โปรเจกต์ปีหน้าค่ะพี่ ปีนี้ทำบ้านกับทำคาเฟ่ไปพร้อมกันแต่ว่า มันจะเสร็จทันหรือเปล่าไม่มั่นใจไม่น่าจะทัน เพราะว่ามันใช้เงินเยอะ เอาเงินมาให้กู้หน่อยสิขอกู้หน่อยสัก20 ล้านใครมีปล่อยกู้บ้างคะขอกู้หน่อย สัก20 ล้านพอเลย ทำแบบเล็กๆขอยืมตังค์สัก20 ล้านได้ไหมคะใครมีติดต่อมาหลังบ้านเลยค่ะ ใครมีให้ยืม20 ล้านติดต่อมาเลยนะคะทำสัญญากู้เลยแล้ว20 ล้านแหละพอกำลังดี <laughs> พอเลยจบที่ราคานี้ <coughs> ได้รับกาแฟแล้วค่ะหอมอร่อยขอบคุณค่ะ แต่กาแฟอร่อยจริงกาแฟอร่อยจริง อยากให้กิน14 กุมภาพันธ์คนกดไลค์เยอะ 300,000 น่ะงงรูปนั้นน่ะ คนกดไลค์ 300,000 งงมาก
Rồi bảy giờ này à.
ใช่ค่ะคนเชียร์เยอะ ตื่นมาแล้วก็กินข้าวเลย ได้รับกาแฟแล้วค่ะทาน2 วันอร่อยจริงขอบคุณค่ะ
โอ้จะออกอย่างเดียว
ยินดีกับรักครั้งใหม่นะคะ รักครั้งใหม่แต่หน้าเก่าค่ะ <laughs> รักครั้งใหม่แต่หน้าเก่า <coughs> จบ โอเลี้ยงไม่ต้องไป อันนี้เลย โอเลี้ยง
เนี่ยหนีแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วไปมาเที่ยวอีกนะ
อีวันตอนมาเนี่ยนะอีวันตอน
เดี๋ยวว่าอ้าวเก็บปลาไป
เฮ้ยหนอนมึงนะที่นอนได้เลยเนาะ
เดี๋ยวอีวันตอน
เออตัวตายลงก็นอนได้เลยกูลงลงเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอถาม
จะได้มา
มีใครก็ทำไมด้วย
เออเย็นนี้เธอจะกินเลี้ยงผักขมอีกไหมป้าแป๊บเก็บผักขมมาให้ โอเค
มาท้า
นอนได้ปิ๊ก
เดี๋ยวเอาผักขมที่เราไปใช้นี่เดี๋ยวเอามันนั่นไว้อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงอีก
หล่อขึ้นไหมไม่หล่อหรอกค่ะ ปกติ กาแฟอร่อยหมดจะสั่งอีก แม่เขาถามว่าจะกินผักขมไหมเขาจะเลี้ยงผักขมให้ค่ะเย็นนี้ กินผักขมกินมันย่อยง่ายไง เลี้ยงผักขมแล้วก็ เลี้ยงค่ะเลี้ยงผักขมต้องเลี้ยงใส่ไข่อร่อย เลี้ยงใส่ไข่ ซดน้ำ ไอ้ป้อย อันนี้เลย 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 อันนี้เลยเลยอ่ะ เสื้อตัวนี้เพิ่งซื้อมาค่ะ เนี่ยซื้อมาครั้งที่แล้วนี่แหละ อยู่ซื้อมา 3-4 ตัว มันน่ารักดีนะเสื้อมันน่ารักดีมานี่เลยอ่ะ บอย มาหาแม่เต้ เออ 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 ไปไหนนักหนาเนี่ย ไม่มีใครให้กินหรอก เข้าบ้านกับแม่ไหม เข้าบ้านกับแม่ไหม เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปมาไหม อย่าเลีย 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 ไม่ บ้าเขาให้ ปุ้มปุ้ยค่ะปุ้มปุ้ยเป็นหนุ่มแล้ว อย่าเลียมือ อย่าเลียมือ ไป ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะ
เดี๋ยวจะไปอยากไป
เดี๋ยวไอ้ตุ๋ยมันงับมานะ ตุ๋ยแล้วแต่อารมณ์ได้ในตุ๋ยอ่ะ ตัวผู้ค่ะ อยู่บ้านก็จะ feel สบายๆขี้เกียจ feel คนขี้เกียจเลย feel อยู่บ้าน ปลามีตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ปลามีตะกร้า เดี๋ยวจะลงไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ เดี๋ยววันนี้ไปไลฟ์ขายเดี๋ยวไลฟ์ขายปลาที่ TikTok ดีกว่า